อ่ะทักทายสบายดีเลยพี่ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เราจะได้เดินทางเอาหน้าก่อนทุกคนเลย กระแดดองต้องอยู่เลยมื้อนี้เช้าลมเช้าหนาวแล้ว จะเดินทางเอาหน้าก่อนบัดนี้เจ้าว่าเราเดินทางมาจากบ้านก็ฮอดเทงหน้าแล้วทุกคนเลยเราจะออกไปหาอยู่หากินก่อน จะกินได้กินหยังแล้วเราจะเดินทางไปก็มาหน้าพอดีมื้อนี้นะ ตอนนี้ก็หนทางเราเดินทางไปหาอยู่หากิน เราก็ไปตาม เหล่านี่เลย เหล่าอ่อนเหล่าน้อย มีไม้ใหญ่ ถ้าว่า พบนกพบหนูกะมันต่ำเอายิงก็ได้เลยได้ มันบ่สูงไหมบ่สูง ถ้าไม่สูงยิงบ่ถึง เต็มเข้มตามแคมให้แคมหน้าหมดที่นี่แหละไหมนะบ่ใหญ่ดอก คือหนทางมันเดินทางหาอยู่หากินก็บ่พบบ่พออย่างอยู่ แต่พบบ่พบมันก็เดินทางไปเลยเพราะว่าเรายังบ่ทันได้ของกิน มาไอ้มาหน้าก็มาคนเดียวเลยมื้อนี้นะ หนทางไปก็หกอยู่โอ้ ทั้ง พบนกพบหนูพบทั้งหกหก เอาเราหกพอนกพอหนูพอได้ยิงใครอยู่แล้ว มีบ่พอพี่จัง พบดูพบพอแล้วบ่พอของกินเราสิเลาะขึ้นไปพ้นเลือกไปเรื่อยๆแหละ ไปหมดความสามารถทำบ่ได้ยังก็อ้อยขึ้นมา หมดไปแล้วเขาจะไปรอบบ่ก่อน ได้หรือบ่ได้ยังบ่ได้รู้จักเอากะ ตอนนี้ก็หาหายิงก็บ่พบบ่พอบ่หยังตอนนี้ เฮาสิเลาะไปเจอห้วยขมุกพุกก่อน พอห้วยขมุกมันเป็นห้วยใหญ่น้ำก็หลายน้ำบ่แห้งจักเทื่อ มันแดดอย่างนี้บางทีมี ป่าภูป่าหยังนะ สิเลาะไปเบิ่งพุ่นแหละ ไปตาม ห้วยใหญ่น้ำบ่แห้งเขาเคยได้เลย เป็นป่าเป็นหยังกัน แต่มื้อนี้ได้หรือบ่ได้เราจะเดินทางไปเบิ่งก่อน คือทางเราเดินทางหาอยู่หากินกะออกมาโคกเลย พอพออย่างอยู่ดงนี่ละ เราจะข้ามโคกไปโอ้ยมุกคุณบัดนี้ ไปแถวโอ้ยมุกนี่ อาจจะพอเนอเป็นนกเป็นนั่นนะ พอมันมีน้ำเดียว เจ้าพบงูสิงผู้จักเลย คือเอาออกน้ำวันนี้ออกมาไปหาอยู่หากินกับบุคบบุขออย่างคือบ่ได้อย่างกิน บ่หมานอย่างไรเฮามื้อนี้ ตอนนี้ก็หมอสิคำนะสิหาหนทางหมายมือเทก่อน เพราะว่าเฮาสิมือบ้านมือนี่ คันเฮามือคำหลายปัดมันสิมืดในฮอดบ้านกะ หาอยู่หากินก็บ่ได้บ่หมานหยัง บ่ได้กินหยังแล้วแมลง แต่เฮา หมายมือนี่กับบางทีก็พอนำทางมีเพราะว่าเฮาไปตามดงเด้เฮาลัดดงมือเฮาบ่ได้นำทาง เฮาเคยพออยู่ได้พอนำทางกะ เฮาสิเดินทางมือก่อน เลาะมือเลย ตอนนี้หนทางเฮาหมายมือเทงหน้าเฮายังบ่ทันฮอดอยู่ ยังบ่ทันฮอดเทงหน้าอยู่จะว่ายายเพิ่นมาตำหลังก็บ่จัก เพราะแนวกินยังบ่ทันได้ของเฮาสิ บ่เผามือนะเฮาสิหาเลาะตามดงตามป่ามือ อ่ะ ตอนนี้กำลังเจ้าว่า ขำแล้วทุกคนเลยเฮาป่าอยู่หากินกับไรเฮาสิหาการหาเยื่องล้อมก็บางทีมันได้นะ จักสิได้อย่างไรป่าการหาเยื่องเฮาสิเดินทางป่าการมือก่อน ป่ากินก็เว้นยังบ่ได้อยู่ เอาไปสิเดินทางไปก่อน ตอนนี้ก็คือเฮาหาการหาเยื่องก็ ยังบ่ทันครบยังบ่พอยังอยู่เลย อืม บ่เห็นหยังอยู่ป่าการหาเยื่องหาอยู่หากินก็เว้นก็ยาก ก็คือยังบ่เห็นหยังอยู่ ไปเฮาสิเดินทางไปเลยนะ อืม เดินทางมาป่าการก็ยังบ่พอจังโอ้ อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเฮาไปหาการหาเยิมมื้อคืนนี้ก็ บ่พบบ่พอหยังทุกคนได้แจ้งล่ะ เฮาจะหาหนทาง หายิงนกยิงหนูตามแคมไม้แคมนานี่แหละ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ของกินเลย เฮาจะไปหายิงนกก่อน คือหนทางเฮาเดินทางไปหาอยู่หากินก็ ยังบ่พอเพียงอยู่นกก็บ่ฮ้อง เฮาสิบ่มานี่บ่ไปหากินมื้อนี้เนาะ คือมิดสมอยอยู่บ่มีแนวฮ้องเลย คือหนทางเฮา <coughs> เดินทางไปหาอยู่หากินก็ บ่พบบ่พอหยังเลยทุกคนเลย ไปการเมื่อคืนนี่ก็บ่ครบหยัง เฮาบ่มานบ่หยังเลยนะ บ่ได้ของกินเลย ปาการกับนั้นหา ก็เว้นกับนี้กับบ่มานพอตู อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเฮา หาอยู่หากินก็บ่ได้เลาะเมื่อพอยันย้ายเพิ่นมาจำที่หลังเฮานะ ไป ยามมึงด่างก่อน ด่างเฮาก็ยังบ่ทันยามเพิ่งเลยเคยได้กินย้อนอยู่ได้ ลักด่างเฮาก็ โอ้ด่าง โอ้โหน่านกถือเลยทุกคน นกที่ด่างจะโยนอยู่ พอได้กินแนวเชื่อด่างเลย ไปหาอยู่หากินไปหาชัดหายิงโอ้ยบ่ได้กิน นกที่ด่างแกตรานอยู่ตายแล้วบ่ได้ไหนดอก จะเอาไปเอานกที่ด่างก่อน ไปหาชัดหายิงก็บ่ได้ทุกคนเลย บ่แพ้ด่างเฮาถือ จะเอาเขาถือด่างมือก่อน อืม เขาถือด่างเฮา ได้เขาตัวนึงแล้วนี้นะ แต่บ่ได้ยิงนะ ซื้อด่างไว้ มันถือด่างเฮา อ่ะอย่าหนทางเดินทางเมื่อก็ยันใหญ่เป็นมาแต่ที่หลัง เมื่อถึงหน้าอ่ะมาเจ้าเฮา เอานกถือด่างก็แล้วล่ะให้ เดินทางเมื่อก็ คือเขาเลาะมือทิ้งหน้ายังไม่ทันฮอดเพราะว่ามัน ไปไกลตืบเข้าไปนะ ผมสินานฮอดนะ อ่ะบัดนี้จากเฮาไปหาอยู่หากินก็มาเฮาเทกันทุกคนเลย เฮาสิลกขนนกก่อน ลกขนนกที่ เฮ็ดง่ายก่อนนกถือด่างเฮา หายิงบ่ได้ การขึ้นก็บ่พอ บ่แพ้ด่างเชื่อไว้นะจ๊ะ เฮาชื่อด่างพ่อได้กินนะกันได้หลาย ไปหายายตามดงถึงมื้อเช้าพยายาม บ่ทนเลย จังโตเลยแต่เช้า นี่ด่างเฮาก็บ่หลาย นะหลังจากเฮาลกขนนกแล้วแล้วทุกคนเลย แต่ยังบ่ทันร้อนคักเฮาไปเผาก็จึงลงใหม่ อีก็ บ่ได้นกคือด่างยังบ่ได้ ของกินแล้วมื้อนี้ไปหากินก็บ่มานเลยเลย มามาน้ำด่าง ในชีวิตมันที่ใดหนุกปี คือเฮาจีนกกะเลี้ยง ยังหยะดิ ปี แกงนกเฮ็ดง่ายแกงสดน้ำบาคักแล้วมันนี่นกมันได้ให้นกไป แล้วเรียบร้อยเฮาพักนกกัน ตอนนี้กำลังจะเฮาพักนกแล้วไม่ทันไม่กะ หาตำแก้วตำหยังใช่แกงนก ที่เฮายามด่างได้แหละทุกคนเลย บ่มีของกิน อ่ะสิไปเบิ่งหม้อแกงนกก็ไม่ทาดที่ค้าง พดแล้วบ่ โอ้พดแล้วทุกคนเลย หมอจะได้กินข้าวแล้วก็แกงนกใช้ยอดผักใช้ใบผัก แกงเอาไปชุกแล้ว ตักแกงหากินข้าวกินน้ำก่อน วันนี้แกงเอาไปชุกแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยจะหากินข้าวกินน้ำก่อน มามาทุกคนมากินข้าวง่ายนำการแกงนกทื่อด่างไง
จางมาก ยังไม่เกิดหัวเมื่อมือ
แกงหากระปุกเนาะบ่ฮ้อน เดี๋ยวผมจะทำแกงฮ้อนลูก เฮากินข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่